ให้ข่อยกราบเลยก็ได้คุณนาย
โอ้ยบ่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  ลุกขึ้นลุกขึ้นบ่ดีบ่ดี ฝ้าย เห็นใจมันแน่เถอะ มันก็บอกอยู่ว่ามันเอาเงินไปจ่ายเงินดอกเบิดแล้ว
เอา เจ้ามันผัวข่อยมันผัวอีกระถินนี่ มันเป็นหนี้มันก็ต้องจ่ายตัว บัดเงินดอกน่ะ สูคือหาจ่ายได้ หนี้แพงกูน่ะคือให้ยากกูแท้
ของคุณนาย ข่อยขอจัก 3 มื้อได้บ่
ถ้าซั่นเดี๋ยวมึงตามกูมา เจ้าสิไปไสก็ไป เรื่องนี้อย่ามายุ่ง
เฮ้ย
ตามกูมา กาแฟโบราณแก้วหนึ่ง
25 บาทจ้ะคุณนาย
เอา สิมา 25 บาทหยังคะ มื้อก่อนยัง 20 บาทหนึ่ง หุ้ย โพดโพแท้
หัวก็ขึ้นจ้ะคุณนาย ของมันแพง
หุ้ย บ่ฮู้ล่ะ มื้อนี่ 20 บาทก่อน มื้อหน้าจะ 25 บาท สิเอาบ่เอา คันบ่เอา ข่อยก็บ่เอาคือกันเด้อของน่ะ ก็แค่นั้นล่ะ เว้าง่ายๆ จังซี่ได้ไหม สิได้ซื้อขายกันโดน โอ้ย โอ้ย หวานจ้วย ใส่หลายนะแม่น้ำตาล มันแพงย้อนเจ้าใส่น้ำตาลหลายหั่นล่ะ เฮ้ย หวานให้
ห่ามึงเอ้ย รวยรวยขาดมาขี้ถี่คักขี้ถี่แน่แท้
กระถิน ฮู้เด้อว่าอยู่ในบ้านน่ะ กระถิน อีกระถิน อีกระถิน อีกระถิน
มาแล้วจ้ะคุณนายฝ้าย มาเอิ้นอีคักอีแน่แท้เนาะคุณนาย
กูฮ้องเนี่ย คอกูสิแตกแล้ว ลุกเล่นหลายนะมึงเนาะ มึงกับผัว ติดหนี้ค่าเช่าแผงกูอะ 3 งวดแล้ว มึงสิเอาจังได๋
อ้ายลาวบ่สำบายแหมคุณนาย
มันบ่แม่นธุระโกงการหยังของกู คันมื้ออื่น มึงหาเงินมาจ่ายหนี้กูบ่ได้ มึงกับผัวมึงอะ เตรียมโตออกไปจากตลาดเลย กูสิให้คนอื่นเช่าต่อ
จ้าคุณนาย
อย่าลีลาเด้อ
สิเอาเงินใดใช้หนี้น้อบัดนี้
โอ้ยท่านไอ้สอมให้กูอยู่ ข้าไปตายตะวัด สวยเหรอหายคนแม่งไปใส่อีก หยิดให้
คุณนาย สวัสดีจ้า
แม่นมึงมาอย่างอีกระถิน มึงอย่าบอกนะมึงสิมาเลื่อนคาเซาแผงกู ขันมึงคือว่ามึงสิมาเลื่อนคาเซาแผงกูนะมึงมาทางไหนมึงไปทางนั้นเลย
บ่แม่นจ้าคุณนาย ถินเอาเงินมาจ่ายค่าเช่าแผงให้คุณนาย
แต่ ใส่ละเงินมึงนะ เอามาแม่
นี่จ้ะคุณนาย
ล่าสักษา ว่าง่ายๆหนึ่งสี่นะแม่ แล้วมึงไปเอาเงินมาแต่ใส่นี่
ถินไปกู้รายวันมา ดอกแพงแพง
มันก็ตกเป็นจังสั่นล่ะ ติดหนี้คาเซาแผงไม่ก็ต้องหามาจ่าย บ่สั่นนะกูใส่ผู้อื่นเซาต่ออีหลี
จ้าคุณนาย ถินกลับก่อนเด้อ สวัสดีจ้าคุณนาย
เอาเฮ็ดบุญเกิดศาสนาสิได้สวยสิได้รวยคือคอย ขันตำรอยหนึ่งเด้อค่ะ
ป้าด100พุ่นเจ
กะแมนตัว มาเอาซองมา
เอากระสัน
เอาบุญมาฝาก ขันตำรอยหนึ่งเด้อ
ป้าก็สิบ่ทุกข์ติคุณนายตั้งว่า100
อุ๊ย สิมาถูกหยัง ใส่ซ้ำลอยเดียวเขาก็ใส่กันเบิดขุมเบิดบานเจ้าบ่อยากอายติไทยปะอื่นเขาใส่กันตืบตืบตึมตึมอยู่ เวลาไปเฮ็ดบุญน่ะเขารวบรวมเงินน่ะมันสิได้หลายๆบุญสิได้หลายๆเสียบ่บุญน่ะ
โอ้ยค่าน้ำค่าไฟก็หมดหลายแล้ว จักจ่ายอิหยังเนี่ย
ก็ซ้ำนี่จมปูดปูดปีดปีดซ้ำลอยหนึ่ง เฮ็ดบุญนะจ้า
ทิศหน้าพาหลวงพ่อไปวัดพระไสน้อ
สร้างกลับเนอบ้าน
เอ้า ก็ไปซอยงานอยู่วัดก็บอกเจ้าละเด้
เฮ้ย สร้างบ่บวชโลด ไปตายแต่วัดกูละงึดหลาย
งานบุญงานกุศล ซอยหยังเขาได้ก็ซอยไป ถือหยังมาล่ะนั่นน่ะ
นี่บ่
เออ
ก็รวบรวมเงินเฮ็ดบุญอาทิตย์หน้าหั่นเด้
ปะโธ่ คือได้หลายแท้ปีเนี่ย
มันสิบ่หลายจังใด ข่อยบังคับซุมพ่อค้าแม่ค้าใส่ผู้ละ100พูน ผู้ใดบ่ใส่ ข่อยก็ไปมันขายของอีก ซุมลูกหนี้ข่อยพร้อมเบิดคุ้ม <laughs> ปีนี้ล่ะ ยอดเฮ็ดบุญหมู่บ้านเฮาก็สิได้หลายกว่าบ้านอื่น
ฝ้าย เจ้าไปบังคับเขาได้จั่งใด แทนที่สิได้บุญสิได้บาปเด้
บาปหยังดอก ซุ่มนั่นตัวสิได้บุญหลายๆ เอา มักไปหลายวัดนะจัดการให้พร้อม
เอา แล้วที่เหลือเด้
ให้กูสอนสุเรื่อง สิไว้ค่าน้ำมันค่าเดินทาง ค่ากาแฟอย่างในตี
เจ้าบ่ย้านบาปติ
ผัว ถามหน่อยเด้อ คำก็บาป สองคำก็บาป ใส่ ใส่ บาปมันเป็นโตจังใด สร้างมุกปึกจังสี่ก่อนได้กันน่ะเนาะเสียได้บอกเป็นผัว บ่ได้ดังใจให้ บ่คือผัวผู้อื่นนะ
คันกูฮู้จั่งซี้ตั้งแต่แรกอะกูบ่เอาเฮ็ดเมียดอก กูเป็นผัวมึงคักกูยังสั่งมึงอยู่ เอาฮอดค่าน่ะกาแฟค่าน้ำมัน มึงซื้อเองบ่เป็นติ ถิน ถิน
อีก3 มื้อได้บ่อ้าย เงินก้อนเนี่ย ถินต้องเอาไปจ่ายค่าเช่าแผงให้คุณนาย ถินบ่อยากมีปัญหา ผัวถินก็ยังบ่เซาหายไข้อยู่
ไม่อยากมีเรื่องกับเขาอะแต่อยากมีเรื่องกับพี่เหรอ
บ่แม่นจั่งซั้นอ้าย คุณนายขู่ข่อย สิบ่ให้ข่อยขายของในแผง คันข่อยติดหนี้อีก ข่อยก็บ่รู้ข่อยสิเฮ็ดจั่งใด
ไม่ได้ไม่ได้ ยังไงก็ต้องจ่าย อย่าโยนภาระให้กันแบบนี้ จ่ายมา จ่ายมาให้มันจบจบ
จ้าอ้าย ขอโทษเด้ออ้าย เดี๋ยวถินสิลองไปเว้ากับเพิ่นเบิ่ง
ไม่เป็นไร ส่วนในค่าแผงอ่ะ ก็ลองไปคุยกับเขาแล้วกัน ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
จ้าอ้าย คุณนาย คุณนายอยู่บ่จ้า
ผู้ใดอะน่ะ
คุณนาย
เอ้ากระถิน อ๋อ มามามาเข้ามาก่อน นี่ธุระหยังล่ะคือมาแต่เช้าแท้
มาหาคุณนายฝ่ายจ้า
อืม
เอาอีกระถิน มาอย่างแต่เศร้าแท้
คือ ถินขอค้างค่าเช่าคุณนายไว้ก่อนได้บ่ ผัวถินก็ทันได้เซาไข้ เจ้าหนี้เงินดอกก็เก็บเงินงวดสุดท้ายไปแล้ว ถินขอ3 มื้อได้บ่คุณนาย
บอได้ เคยบอกพวกเรามันบอคันรอบนี่มึงยังผิดนัดอีก มึงควรต้องมาขายของอยู่แผงกู
ให้ข่อยกราบเลยก็ได้คุณนาย
โอ้ยบอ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 ลุกขึ้นลุกขึ้นบ่ดีบ่ดีฝ่ายเห็นใจมันแน่เถอะมันก็บอกอยู่ว่ามันเอาเงินไปจ่ายเงินดอกเบิดแล้ว
เอาเจ้ามันผัวข่อยมันผัวอีกระถินนี่ มันเป็นหนี้มันก็ต้องจ่ายตัว บัดเงินดอกน่ะสู้คือหาใจได้หนี้แพงกูน่ะก็ถึงยากกูแท้
เงินดอกเขามาเก็บสูงวดเลยคุณนาย เก็บแบบตัดต้นตัดดอก ข่อยเลยเก็บเงินบ่ทัน แต่ข่อยส่งงวดสุดท้ายแล้ว ปิดหนี้เบิดแล้ว ของคุณนายข่อยขอจาก3 มื้อได้บ่
ข้าสันเดี๋ยวมึงตามกูมาเจ้าสิไปไสก็ไป เรื่องนี้ยังไม่ยุ่ง
เฮ้ย
ตามกูมา
มื้อนี้ขายของได้400 บาท คุณนายก็มาเอาเงินไป เหลือเท่านี้
เอา อีหยัง คือเอาไปหลายแท้ แถมมาเก็บซุมื้ออีก
ก็มื้อที่ถินไปขอร้องเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเลยเสนอเงินให้ถิน5,000เพิ่นเอาดอกร้อยละ20แถมหักค่าแผงไปนำ
แล้วถินไปเอาเงินเขามาเฮ็ดหยัง
ถินบ่มีเงินจักบาทเลยอ้าย ตอนนั้นอ้ายก็ไข้แฮง ถินเลยต้องเอา
โอ้ย อีคุณนายคือใจร้ายใจดำแท้ รวยจากมูลพ่อมูลแม่ ก็บ่รู้จักแบ่งปันผู้อื่น แย่อีหลี
สิเฮ็ดจั่งใดดีอ้าย เพิ่นมาเก็บซุมื้อจั่งซี้ จั่งใดก็ต้องยืมเพิ่นใหม่ มันต้องจ่ายค่าแผงอีก ใส่สิค่าน้ำค่าไฟ บ่แม่นเฮาสิเป็นหนี้เพิ่นทั้งชาติเลยบ่อ้ายจ้อย
ไง อีกระถินมันไปไสมันคือบ่มาขายของ
หือ มันบ่มา ผัวมันก็เซาไข้แล้วบ่ฮู้มันไปหยัง
เฮ้ย อีนี่ มันลูกเล่นหลายอีหลี <laughs> ปาด มันแท้บ่วะ
เอ้า สร้อยคอยายจื่นตัวนี้ เป็นหยังคือมาอยู่กับคุณนาย
มึงฮู้ได้จั่งใดว่าเป็นของยายจื่น
มื้อเช้าเลาเอาปลาส้มมาสู่ข่อย ข่อยเห็นเลาใส่ทอง เส้นนี้ล่ะ เพิ่นว่าลูกชายเพิ่นส่งมาแต่กรุงเทพฯ ส่งมาให้ใส่ ลายนี่ล่ะ ข่อยจำได้ เพิ่นว่า2 บาทพุ้นเด้
ปาด 2 บาทเลยติ
แม่น 2 บาท เดี๋ยวข่อยเอาไปคืนเลาก็ได้ คุณนายมาเก็บเงินติ
เออ กูมาเก็บเงินมึงหั่นล่ะ
มื้ออื่นได้บ่ ผัวข่อยเลาไข้กลับอีกแล้ว ข่อยว่าสิพาเลาไปหาหมอในเมือง
เอ้า อีนี่แหม เอาจังสิ สร้อยเส้นเนี่ยบ่ต้องไปคืนยายจืน
ฮะ บ่คืนสร้อยเพิ่น
ฮ้องหาสิแตกติ สร้อยเส้นเนี่ยอยู่กับกู กูเป็นคนพ้อ มันก็เป็นของกู คันกูบ่มาเห็น มันก็ออกไปคือเก่า
โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะคุณนาย ตำรวจสิมาลากคอเอาเด้
มึงบ่เว้า กูบ่เว้า ไผสิฮู้ เอาจังสิ กูสิยกหนี้ให้มึง กูสิแบ่งเงินให้มึงพร้อม 7,000 กูสิโอนตอนนี้เลย เอาบ่
คุณนาย ทอง 2 บาทนะ มันก็เกือบ 50,000 พุ้นเด้
โอ้ย อีนี่ สร้างความรู้รอบตัวหลายนะมึงเนาะ เอาจังสิ กูสิมึง 10,000 เอา ยกหนี้ให้มึงพร้อม เอาจังได๋ ฮ้อนไงบ่แม่นติ
มันสิดีบ่คุณนาย
สิมีหยังบ่ดี มึงเบิดหนี้ มีเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ มีเงินพาผัวขี้โรคไปหาหมอ
ก็ได้ซั่น โอนตอนนี้เลยเด้อคุณนาย
บอกง่ายๆจังซี่ได้ไหม ว่าแต่มึงนี่โง่คือกันเนาะ
สร้อยผู้ใดนั่นน่ะ
บ่มีหยัง เพิ่นเอามาจำ
สิไปไสอ่ะ
สิเอาทองไปขาย
เอ้า คือว่าเขาเอามาจำ เจ้าคือสิเอาของเขาไปขาย
โอ้ย มันบ่มีปัญญามาไถ่คืนดอกนะ ยากนำเถาะ เรื่องเป็นเรื่อง แม่งเอ้ย
อิหยังล่ะ เจ้าเป็นหยัง
กูสูน สูนให้อีกระถินแฮง
โอ้ย ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน อิหยัง
อีกระถินน่ะ มันเอาตั๋วทองมาให้ข่อย ข่อยเอาไปขายอยู่ร้าน มันเป็นทองปลอม หนาข่อยเนี่ย ขายหนาสมควรสิขายจังไหนแล้ว
อีกะทินั่นติเอามาจำ
บอ มันไม่ได้ว่าจำ มันตั๋วว่าให้ยายจืนเห็ดเฮียไว้หนาบ้านมัน ข่อยก็โอนส่วนแบ่งให้มันแล้ว ทั้งยกหนีให้มันพร้อมหมื่นกว่าพุน เฮ้ยแม่งเอ้ย
เจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้ มันเป็นของเขาเจ้าก็อยากได้มาเป็นของเจ้าของ เป็นจั่งใดล่ะบาดนี้
กิสิมาเทศนาตอนนี้ได้บ่ฮะ เฮ้ยมหาใหญ่เอ้ย มันแม่นเวลาบ่
แล้วตามมันได้บ่บัดเนี่ย
บ่ ข่อยไปเฮียดมันมาแล้ว มันเก็บของเบิดสุอยางเลย มันคือสิ่งนี้แล้วล่ะอีนี่ ผมสูนแท้
เออ เอาละ ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรม อยากได้ของเขา มันเลยเป็นจั่งซี้
หมื่นกว่ากู
มันจั่งซั้นล่ะ อยากได้ของเขาเจ้าหลาย
ผัวจังใดนี่ ผัวกูคือผัวไผนี่ บ่เข้าข้างกูจักเม็ด
เออ อ้ายคิดออกแล้ว
หยังอ้าย
อีคุณนายอะมันขี้ถี่คักแม่นบ่ เดี๋ยวอ้ายอะสิเอาทองไปไว้หน้าบ้าน คนหน้าเงินแบบนั้นอะเห็นทองจั่งใดก็อยากได้อยู่แล้ว แล้วให้มันมาแบ่งเงินกับเฮา
เอา แล้วอ้ายสิเอาทองมาแต่ไส
เอา กะทองปลอมตั๊วเนาะ
เอาอ้าย จั่งซี้เฮาก็เฮ็ดชั่วตั๊วเนาะ
คนชั่วๆแบบนั้นน่ะ บ่ต้องเลือกวิธีดอก อ้ายขอโทษเด้อกฐิน ที่เฮ็ดให้ลำบากอะ ความชั่วเนี่ย อ้ายเฮ็ดเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ แล้วอ้ายสิพาไปอยู่หม่องอื่น
เพิ่นสิบ่แจ้งความเฮาติอ้าย
ก็เฮ็ดให้มันสมรู้ร่วมคิดกับเฮาตั๊ว หน้าบางแบบมันน่ะ บ่กล้าแจ้งตำรวจดอก ถินก็ตั๋วมัน บอกว่าเป็นทองของไผก็ได้ เอ่ยปากจนมันอยากได้เองอะ บอกไปสัก 2 บาท ถ้ามันเป็นคนสมรู้ร่วมคิดอะ จั่งใดมันก็แจ้งความบ่ได้
เอาแท้ติอ้าย
มื้ออื่นถินบ่ต้องไปขายของ ถ้ามันจนกว่าคุณนายเขาสิมาตามเงินอยู่บ้านน่ะ อ้ายสิล่อมันเอง อ้ายสิเอาทองวางไว้หน้าบ้าน บอกมันสักหมื่นสองหมื่นก็พอ พอได้ค่ารถย้ายหนีออกจากที่นี่
คุณนาย
คุณนายออกมาออกมา
มันเสียงผู้ใดล่ะอยู่หน้าบ้านนะ เจ้าไปเบิ่งกันนะ
เจ้าละไปเบิ่งข่อยบ่มีอารมณ์
โอ้เขา ชาวบ้านมาเต็มหน้าบ้านอยู่คุณ
ฮะ มาหยังกัน ไปเบิ่งดู
คุณนายออกมาออกมาพี่สาย
คุณนายเจ้าไม่อย่างนั้น
มาโหวกเวกหน้าบ้านนี่หยังผู้อื่นฮะ
คุณนาย เขาว่าคุณนายโอนเงินแบบปลาแมนบ่
อุ๊ย เว่าหยังค่ะไผอมเงินเงินทองฉันมีบักหลายฉันสิมาอมเงินเฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง
ปล่อยให้มุข่อยเอาเงินใส่ซ่องมุเจ้าไปใส่เอง
เออ กูก็ต้องใส่บอเติมน้ำมันค่ากาแฟเสียกูใส่ใบใหม่ตีใจ
อ้ายบอกตัวแล้วมันบ่ เงินเฮ็ดบุญกับส่วนเฮ็ดบุญ ตัวเสียวมาใส่มั่วกันบ่ได้
มึงมันผัวไผนี่มันผัวกูบ้าเนี่ย
ก็ย้อนเป็นผัวเจ้านี่ล่ะ คืนเงินวัดไปซะ เงินบ่จักบาท เจ้าก็บ่ได้เดือดร้อนนี่
ทำเมื่อคืนเลย ซุ่มข่อยจะไปแจ้งความ
เออคืนอุ้ยสิฝากไปแจ้งความไหมล่ะคนกันเองแท้ๆเนาะ
เอาตอนนี้
ตอนแรกซะ สิไปเบิกเงินมาให้
คันว่าได้มือแรงนี่มีเรื่องแท้ ไปคุณเท่ากับ
ปวดหัวให้กู ว่านานเลย
จังสันละ จำไว้เป็นบทเรียน
ก็อยากให้เงินเฮ็ดบุญปีนี้มันหลายเนาะอ้าย
ฝาย มันบ่แม่นจังซั่น การเฮ็ดบุญน่ะ มันบังคับกันบ่ได้ บ่แม่นว่าเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลาย เฮาอะทำมาค้าขายอะอย่าเอาเปรียบเขาหลาย เวลาเฮาลำบากมาน่ะ บ่มีไผซอยเฮาเด้ การอยู่ร่วมกับสังคมอะ มันก็ต้องซอยเหลือเกื้อกูลกัน